ไฟเข้าร้านตามคำเรียกร้อง
เหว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 
ต้องรีบจัดนะเพราะว่าน้องเขาผ่อนถูก
ผ่อนเท่าไหร่
7,000
อู้ยเกินปุยมุ้ย
ผู้ใดบอกแพง
ทำไม
กับแพงอยู่
ก็เอารถฟรีดาวอ่ะ
กับฟรีดาวเนาะพยาชิบอนถึงเรื่องอะไรใส่อ่ะ
ว่างเงินดาวค่ะบ่ขอหลายขอจัก50,000ไป
หามือเลยบอก
เหลือ6,000
เอ้ยแก้วสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับหนังสือนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะกับบริบายไปบริชานที่แบบบอกไม่ถูก
เมื่อนี้เอาเป็นรถดุนอีหยังมาฝ่ายสี่
Isuzu D-Max เครื่อง 2.5 นะคะ SLX นะคะปี 2011 แคปจ้า
เปิดราคาขายที่
385,000 บาทเท่านั้น
ออกรถใช้เงินดาวไหมจ๊ะ
0 บาทเลยพี่น้อง
จัดรับรถไปเลยและที่สำคัญ6 เดือนแรกผ่อนแค่
5 เดือนแรกพอ
5เหรอ6กับบอก
เอาหาพ่อละ
มันเป็นกับกึ่งอ่ะหากะหาเดือนแรกเอาไปผ่อนที่
4,300 บาท
หลังจากนั้นผ่อนราคาเต็มที่
7,300 บาทตลอดสัญญา
มา
เอาให้เบิ่งยังเอาให้เบิ่งกระจังหน้าประสันให้เบิ่งหน้าของเครื่องขอพิษ
หน้าของเครื่องเดิมๆรถไม่ได้แต่งเครื่องอะไรใดๆมาทั้งสิ้น
แมนเดิมๆนะคะนี่นะคะหัวใจหลักสำคัญก็คือแผ่นเพจนะแบตเตอรี่เก่าเราเปลี่ยนให้นะคะแผ่นกันความร้อนยังอยู่สติกเกอร์อยู่ครบพี่น้อง
เลขหมอกเลขไม่นะคะอยู่ประมาณ200,000ปี11เนาะไม่ 200,000ก็ถือว่าบริหลายคักนะคะ
ค่ะ
ข้างในนะคะหน้าจอมาสามารถเชื่อมบลูทูธฟังเพลงได้เด้อ
โอ้โห เลิศจังเลย
เลิศแบบโกด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแล้ว
ฮะ ฟังก์ชันตรงไหนวะ
บอกพีทสิบอกว่ากุญแจรีโมทกระจกปัดเป็นไฟฟ้า ปากอย่างหนึ่งใจอีกอย่างหนึ่ง
โอ้ปากอย่างใจอย่างอีกแล้ว
เมื่อย
พี่น้องนะคะทรงเดิมเลยทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะคะใครอยากแต่งอยากโหลดก็ทักเข้ามาเดี๋ยวเราจัดให้
ใช่แล้วก็ FC ที่สนใจเดี๋ยวให้น้องใบบัวฝากช่องทางหน่อยจ้า
นี่เลยเบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างนะคะทักมาโทรมาต่างจังหวัดไม่ต้องมา
บริการทำยันนี่
ส่งได้ฟรี5 หน้าบ้าน
จวด
แจ๋ว